สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมมาตอบคำถามที่มีคนคาใจหรือสงสัยกันมานานนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะตอบคำถามนะครับคำถามที่1ครับ ทำไมผมถึงไม่ review ร้านตัวเองมั่งเพราะว่าผมคิดว่ามานั่งอวยร้านตัวเองแน่นอนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าผมเป็นสุภาพบุรุษพอนะครับเพราะถ้าผมไป review ร้านตัวเองก็จะมีเสียงทั้งติและก็ด่ามาเต็มไปหมด แล้วก็เสียงชมก็ไม่รู้แหละ แต่ผมคิดว่าผมไม่ review ร้านตัวเองดีที่สุดนะครับ เพราะว่าคนที่อยากมากินอยากมาแดก ก็ขอให้มาลองกันเองดีกว่านะครับ กินฟรีตลอด ถ้าผมกินฟรีตลอด ผมก็คงจะสบายไปนานแล้วครับ ก็คงจะแดกกันมันแดกกันเพลินเลยแหละ ทุกที่ที่ผมไปผมจ่ายตังค์หมดนะครับ แล้วก็เป็นเงินส่วนตัวของผมด้วยนะครับ มีเงินก็จ้างหม่อมไป review ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำผมไม่เกินศักดิ์ศรีตัวเอง แต่ถ้าคุณจะจ้างผมไปประชาสัมพันธ์ร้านคุณน่ะผมไปให้ได้ แต่ถ้าจะให้ผมไปบอกว่าร้านคุณอร่อยทั้งๆที่คุณไม่อร่อย ผมคงทำไม่ได้ครับ ผมมีคำถามที่เกิดขึ้นมานานแล้วสำหรับคำถามนี้นะครับว่าผมเนี่ยเวลาผมไป review หรือไปกิน คือผมก็ยังยืนยันว่าผมไม่ได้ไป review นะครับ ผมเป็นแค่ผู้บริโภคคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ที่ออกไปกินแล้วก็ออกไปใช้ชีวิต คุณขายอาหาร ผมก็ไปซื้อบริการ ผมก็ไปกิน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมมีสิทธิ์ที่จะพูดในสิ่งที่ผมรู้สึกได้เป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะฮะผมไม่เคยชี้นำใคร ถ้าร้านไหนดี ผมก็จะแนะนำให้ เพราะฉะนั้นคุณอย่าโทษผมเลยครับ มันไม่เกี่ยวกับผม มันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างคุณภาพของร้านคุณเองในทางกลับกัน ถ้าผมไปไหนแล้ว ร้านนั้นผมชอบ และถ้าเป็นร้านคุณ คุณโชคดีไหมครับ ที่คุณไม่ต้องโฆษณาอะไรเลย ทำไมร้านผมถึงขายแพง 40 กับข้าวราดแกง1อย่าง ถ้าคุณบอกว่าแพง ผมก็ไม่รู้จะพูดคำไหนอ่ะ เพราะว่าทั่วไปเขาก็ขายราคานี้ นะครับ ถามว่าจะให้ผมขายเท่าร้านที่เขาไม่มีต้นทุนแบบผม30 บาท ผมก็ขายไม่ได้ เพิ่มอีกแค่10 บาท ถ้าคุณรู้สึกว่ามันแพงกับสิ่งที่คุณได้รับกับคุณภาพที่ผมมีผักผมนี่แม่งแทบไม่มีเลยทุกเมนู ผมมีเมนูเนื้อล้วนๆต้นทุนผมสูงกว่าหลายๆที่อยู่แล้วนะครับ หลายๆเมนูนะครับ อันนี้ต้องตัดสินใจกันเองไม่ใช่ว่าที่อื่นเขาไม่ดีนะ ที่อื่นเขาก็ดี ทุกคนมีดีในสไตล์ของตัวเอง ถามว่าผมก็ขายราคานี้40-50 ต่อข้าวราดแกง1อย่าง ถ้าคุณบอกว่าแพงก็แดกที่อื่นเถอะครับ เชื่อผม ผมเห็นคนเขาก็วิจารณ์กันเยอะแยะนะครับผมก็เปิดให้วิจารณ์ในแฟนเพจข้าวแกงแฟนเพจหม่อมเป็นก็เปิดให้วิจารณ์นะก็มีคนวิจารณ์ในเรื่องของรสชาติอาหารคือของเนี่ยที่ร้านผมเนี่ยมันมี30กว่าเมนูเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่ามันจะอร่อยทุกอย่างหรอกตัวผมเองผมก็ไม่เชื่อว่ามันจะอร่อยทุกอย่างเพราะว่าลิ้นคนเรามันมีปุ่มรับรสที่ไม่เท่ากันผมบอกหลายครั้งมากบางคนกินเปรี้ยวบางคนกินเค็มบางคนกินหวานบางคนกินเผ็ดแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันฮะผมไม่สามารถที่จะไปบอกว่าอาหารของผมอร่อยทุกอย่างอร่อยทุกคนเป็นไปไม่ได้ผมยินดีรับฟังอยู่แล้วแต่ถามว่ารับฟังก็ฟังนะฮะแต่ถ้าบอกว่าวิจารณ์ไม่ได้เนี่ยผมว่าไม่ใช่ละไอ้พวกเนี้ยขี้โกหก สาวที่หันหลังถ่ายคู่ด้วยในแฟนเพจหม่อมถนัดแดกใช่ไหมที่ผมลงโพสต์ไว้เก็บไว้ให้เป็นคำถามต่อไปแล้วกัน ทะเลาะกันหรือเปล่าจะทะเลาะกันทำไมครับและถามว่าไอ้อย่างพี่หมอสเตฟานเนี่ยมันเป็นเพื่อนไปแล้วแต่ FC ก่อนๆที่รู้จักกันผมตอบแบบนี้แล้วกันนะครับว่าทุกคนเขามีงานมีการทำและผมเองเนี่ยผมก็เคยเป็น FC คนอื่นมาก่อนผมก็ไม่ได้ติดตามเขาตลอดเวลาผมไม่เคยที่จะเอาชีวิตตัวเองเข้าไปพัวพันในชีวิตของเขาถ้าคนพวกนั้นคิดว่า FC เก่าๆหายไปไหนผมตอบให้ไม่ได้นะครับคุณไปถามเขาเองดีกว่านะครับส่วนเรื่องสเตฟานพี่หมอไม่ได้ทะเลาะกันนะครับเดี๋ยวก็จะมีออกไปทริปด้วยกันอยู่เรื่อยๆนะครับอย่าคิดว่าใครที่เข้ามาหาผมแล้วพอหายไปแล้วจะต้องทะเลาะกันไม่จริง เลิกคิดเถอะอย่างเช่นกรณีของมาร์คเนี่ยซึ่งมีคำถามมาบ่อยมากคือมาร์คเขาไปทำงานอยู่ต่างประเทศซึ่งจะให้กูต้องไปหาเขาหรือไงเห็นถามกันนักกันหนาอย่างสเตฟานเขาก็มีงานของเขาเขาก็มีช่องของเขาอยากติดตามใครก็ไปติดตามเขาเอาเองแล้วกัน ก็จะบอกว่านี่ก็จะครบ 500,000 Subscribe นะครับคนติดตาม 500,000 คนก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผมนะครับในการทำรายการแล้วก็รายได้จากช่อง YouTube ผม 10% ทุกเดือนนะครับผมจะนำไปบริจาคเพื่อองค์กรการกุศลทุกที่ทั่วไปจนกว่าผมจะเลิกทำรายการหรือผมจะหมดลมหายใจแล้วกันนะครับ 10% จากรายได้ของ YouTube นะครับผมจะบริจาคเพื่อการกุศลนะครับทุกเดือนนะครับสวัสดีครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยจ้ากับหม่อมถนัดแดก